ส่วนนี้ก็คือพุทราอร่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเขามีรสชาติ เลยต้องจิ้มพริกเกลือนะคะ อร่อยมากๆเลย ยังมีความกรอบ อร่อยอร่อยเลย ก็ เลยนะคะ ลูกสุกแล้วสีน้ำตาลแต่ยังแข็งนะคะทุกคนค่ะยังเรียกว่าจะเปรี้ยวกรอบๆเมื่อหวานนิดๆนะคะเนาะ ลูกก็จะคล้ายๆกับ อร่อย อร่อยมาทานด้วยกันนะคะ ลูกกำลังดีกำลังอร่อยเลยนะคะ ลูกสุกแล้วสีน้ำตาลแต่ยังแข็งนะคะทุกคนค่ะยังเรียกว่า <coughs> มาทานด้วยกันนะคะ ผมบอกว่าช่วงนี้ก็เป็น อร่อยมากๆ เราก็ซื้อมาจากตลาดนะคะเนาะ เป็นพุท ผมบอกว่า ช่วงนี้ก็เป็น เลยต้องจิ้มพริกเกลือนะคะ อร่อยมากๆเลย ลูกสุกแล้วสีน้ำตาลแต่ยังแข็งนะคะทุกคนค่ะยังเรียกว่าวันนี้เราก็มีนี่เลยนะคะ น้ำจิ้มน้ำพริก หรือว่าเรียกว่าพริกเกลือนะคะเนาะนี่ก็คือพริกเกลือนะคะ อร่อยมากๆ ต้องบอกว่า ช่วงนี้ก็เป็นอะไร มาทานด้วยกันนะคะ ลูกกำลังดีกำลังอร่อยเลยนะคะ อร่อยเลยนะคะ วันนี้เราก็มีนี่เลยนะคะ น้ำจิ้มน้ำพริก หรือว่าเรียกว่าพริกเกลือนะคะเนาะนี่ก็คือพริกเกลือนะคะพุทราสามรสแต่ไม่ใช่นะคะ เราก็เลย อร่อยมากๆเลยค่ะ เลยนะคะ อร่อยมากๆ ต้องบอกว่า ช่วงนี้ก็เป็น ลูกเขาจะอยู่คล้ายๆกับพุทราสามรส ลูกสวย อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆจ้า เปรี้ยว กรอบๆแล้วหวานนิดๆนะคะเนาะ ลูกก็จะคล้ายๆกับ พุทราสามรสแต่ไม่ใช่นะคะ เราก็เลย อร่อย อร่อย ลูกเขาจะอยู่คล้ายๆกับพุทราสามรส ลูกสวย ลูกเขาจะอยู่คล้ายๆกับพุทราสามรส ลูกสวย ลูกสุกแล้วสีน้ำตาลแต่ยังแข็งนะคะทุกคนค่ะยัง เรียกว่า ลูกเขาจะอยู่คล้ายๆกับพุทราสามรส ลูกสวย บอกว่า ช่วงนี้ก็เป็น <coughs> มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมากๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆวันนี้เราก็มีนี่เลยนะคะ น้ำจิ้มน้ำพริก หรือว่าเรียกว่าพริกเกลือนะคะเนาะนี่ ก็คือพริกเกลือนะคะ เราก็ซื้อมาจากตลาดนะคะเนาะ เป็นพุทยังมีความกรอบ อร่อยอร่อยเลย อร่อยแค่ไหน อร่อย ลูกเขาจะอยู่คล้ายๆกับพุทราสามรส ลูกสวย จะบอกว่าพุทรา จะบอกว่า ช่วงนี้ก็เป็น เราก็ซื้อมาจากตลาดนะคะเนาะ เป็นพุทราลูกสุกแล้วสีน้ำตาลแต่ยังแข็งนะคะทุกคนค่ะยังเรียกว่า อร่อยมากๆเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ยังมีความกรอบ อร่อยอร่อยเลย อร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ